สำหรับหัวข้อเทศวันนี้จะเรียกว่าหมาที่ฝึกมาดีแล้ว หลายๆครั้งที่อเมริกานะเมืองไทยอาจจะไม่เหมือนกัน ที่นี่คนก็จะเจ้าของก็จะพาหมาออกไปเดิน แต่ที่นี่มันสำคัญมากเลยว่าหมาที่ออกไปเดินที่นี่ต้องผูกเชือกไว้ เจ้านายต้องดึงเอาไว้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเราจะเห็นชัดว่าหมามันจะวิ่งไปทั่ว เจ้านายบอกให้มาข้างซ้ายหมาก็กระชากไปขวา เจ้านายบอกให้หยุดหมาก็ไม่ฟังหมาก็กระโดด กระโดดไปกระโดดมาเต้นเต้นไปเต้นมา ไปดมอันนี้ไปดมอันนั้น เจ้านายบอกหยุดมานี่ ก็ไม่ฟัง ไม่สน ก็คือหมาตัวนี้ฝึกมาไม่ดี แต่ก็จะมีหมาอีกตัวหนึ่งที่เจ้านายอ่ะไม่ต้องผูกไว้ เดินไปข้างๆกับเจ้านายเลยเจ้านายไม่ต้องเรียกด้วยซ้ำหมาก็รู้หน้าที่ว่าอย่าเดินข้างหน้าอย่าเดินข้างหลังให้เดินข้างๆหมาอยากจะดมอะไรหมาก็หันไปมองเจ้านายก่อนขออนุญาตเจ้านายพยักหัวว่าได้หมาก็ไปดม หมากำลังดมสนุกอยู่เจ้านายบอกว่ามานี่ หมามาทันทีเลย บางทีนะสนุกเห็นหมาเล่นอยู่เล่นอยู่วิ่งไปข้างถนนน่ะเจ้านายบอกว่าหยุดเขาก็นั่งรออย่างดีๆ รอไฟเขียวอย่างดีเจ้านายบอกว่าไปได้ก็วิ่งไปแต่ก็วิ่งไม่วิ่งเกินเจ้านาย ดูแล้วดีจัง ใครเห็นหมาตัวนี้ก็ชื่นชมว่าหมาตัวนี้ฝึกมาดี หมาตัวนี้นิสัยดีหมาตัวนี้เชื่อฟัง แล้วเห็นไหมครับว่าเพราะว่าเขาเชื่อฟังเพราะว่าเขานิสัยดีเพราะว่าเขาฝึกมาดี เขาเลยอิสระ เขาไม่ต้องโดนผูกคอเขาไม่ต้องโดนดึงเอาไว้ เพราะว่าเขาฝึกมาดี แต่เจ้าสุนัขที่ฝึกมาไม่ดีล่ะไอ้เจ้าสุนัขที่เขาฝึกมาไม่ค่อยดี อยากได้แต่ใจดื้ออย่างกับเจ้านายเจ้านายก็ต้องผูกคออยู่นั่นแหละ ผูกคออยู่นั่นแหละดึงกระชากกันอยู่นั่นแหละถามว่าเหนื่อยเจ้านายไหมก็เหนื่อยเจ้านายเหนื่อยสุนัขไหมก็เหนื่อยสุนัขด้วยไม่มีใครชนะเลย ดังนี้โดยสรุป ถ้าเราฝึกเหมือนสุนัขที่โดนฝึกมาดีเป็นยังไง ก็การฝึกใจเราไงฝึกกายเราไงฝึกวาจาเราไง พูดจาให้เพราะหัดยิ้มให้เป็นหัดทำหน้ารับแขก หัดคุยกับคนดีๆหัดระงับความโกรธหัดไม่เอาแต่ใจตัวเองหัดยอมแพ้เป็นบ้าง แล้วฝึกสิ่งเหล่านี้ได้เราก็จะเป็นเหมือนสุนัขที่น่ารักไปไหนก็จะมีแต่คนชมไปไหนก็มีความอิสระไม่ต้องมีใครเฝ้าก็ปลอดภัยไม่ทำความเสียหายให้เจ้านายไม่ทำความเสียหายให้ใครที่รับผิดชอบเรา หมาตัวนั้นน่ะจะเป็นหมาที่อิสระและเป็นที่รักของทุกคน